ตอนนี้นะคะชีวิตก็ดีขึ้นเลยนะคะยังเห็นได้ชัดเนอะในการใช้ชีวิตลุกนั่งเดินยืนนอนทุกสิ่งอย่างคือมันดูคล่องตัวไปหมดเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ เรื่องการทานอาหารสำหรับตัวพี่นะคะในช่วงแรกๆที่ผ่าตัดไปอ่ะพี่จะยุ่งยากในการดูแลตัวเองมากเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่ทำน้ำหนักเพื่อจะให้มันลงนะคะทีนี้ปุ๊บก็จะดูแลตัวเองเยอะมากจะไม่กินแป้งไม่กินคาร์โบไฮเดรตไม่กินน้ำหวานคือไม่แตะต้องอะไรที่ทำให้ดูแล้วมันอ้วนเลยนะคะเพราะว่าถึงเราจะผ่าตัดกระเพาะไปแล้วแต่ถ้าเรายังกินพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอ่ะพี่ว่ามันจะน้ำหนักลงได้ช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยต้องการลงเร็วๆพี่ก็เลยงดพวกนี้ไปหมดเลยพอประมาณแบบ6 เดือนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะกินอะไรที่แบบว่าสบายๆมากขึ้นพยายามเอาของที่มีประโยชน์เข้าร่างกาย โอ้ดีขึ้นมากเลยนะคะตัวอย่างอย่างเช่นการไปทำงานกันแล้วกันเนอะโดยปกติแล้วเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นคนอ้วนมากๆนะคะเวลาไปทำงานเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันดูเหมือนเราขี้เกียจอะแต่พอตอนนี้ปุ๊บอะมันดูเหมือนเรา healthy ตลอดเวลาเหมือนเรามีพลังก็เลยรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะ อย่างแรกเลยนะคะที่สัมผัสได้นะคือรัตตินันเนี่ยดูแลดีมากนะคะตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาถึงในตรงนี้เลยนะคะตั้งแต่ไปผ่าตัดเลยก็จะมีคนไปดูแลเนอะหลังผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็จะมีคนไปดูแลอีกเหมือนเดิมนะคะพอจะทำที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาให้ข้อมูลเรามาแบบดีมากสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราทำให้เราคลายความสงสัยคลายความกังวลที่เราจะกลัวนั่นกลัวนี่กลัวนี่กลัวนั่นเพราะตอนแรกเราไม่มีข้อมูลเลยแต่เราอยากผ่าตัดกระเพาะเราอยากสุขภาพดีขึ้นพอทีนี้ปุ๊บทางนี้ให้ข้อมูลมาปุ๊บมีความมั่นใจแล้วก็ดูปลอดภัยแล้วก็ดู save ตัวเองมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผ่านมาเสร็จปุ๊บก็ยังมีกลุ่มแชทมาให้เราคุยมีคำถามอะไรสงสัยถามไปในกลุ่มแชทปุ๊บตอบปุ๊บเลยคุณน้องขาตอบแบบไวมากทำให้พี่อ่ะคลายความกังวลคลายความสงสัยแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากๆในการผ่าตัดกระเพาะกับรัตตินันในครั้งนี้ พี่เนี่ยก็จะใช้วิธีการคือหนึ่งเลยเนี่ยเราดู องค์รวมของที่นี่ก่อนเนอะเวลามาปรึกษาคุณหมอการคุยสถานที่แล้วก็ดูว่าโรงพยาบาลที่จะผ่าเป็นโรงพยาบาลยังไงคุณหมอชื่ออะไรแล้วคุณหมอเป็นยังไงคุณหมอประดดเป็นคนผ่าพี่โยเนาะพี่โยก็รู้สึกว่าคุณหมอท่านเนี่ยเป็นคุณหมอที่แบบเก่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจความปลอดภัยมาแล้วทีนี้ปุ๊บดูสถานที่องค์รวมปุ๊บอ่ะโอเคฉันเลือกที่นี่ประทับใจมากๆเลยแหละนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็บอกแล้วว่าไม่โดดเดี่ยวตอนไปผ่าคือเขามีคนคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาแต่พอเราไปกินอะไรมาแปลกๆปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกอุ๊ยเราปวดท้องอะไรเงี้ยปุ๊บเราส่งข้อความไปถามทันทีปุ๊บเขาตอบเลยคือเขาจะมีคำตอบให้เราตลอดเวลาเนี่ยเป็นความประทับใจแล้วก็มั่นใจมากๆถึงมาทำที่รัตตินัน